ทำอะไรครับคุณอแอม
ทำลาบค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่พูลวิลล่าขนอม
ลองดูดิ
นี่ เมนูช่วงเที่ยงนะคะ ก็คือจะเป็นลาบแล้วก็มาม่า นี่มาม่ามาม่า
อย่างอะไรแบบนั้น
ทำอะไรครับคุณยายครับ
จะผักกินกับลาบค่ะ แตงกวานะคะ ดูนี่ที่ล้างแตง เราใช้แบบ ไม่ต้องเปลือง ภาชนะ
ทำอะไรครับน้องเอย่า น้องเอย่าทำอะไรครับ จ๋าทำอะไรครับ
เติมพลัง
น้องกินเมี่ยวไหมน้องไอ้ย่ากินเมี่ยวไหม
เยี่ยอะไรของจอไปอ่ะ
น้องเอ๊ะมันแรงเลยเติม
อ๋อแดง
ไปยี่กันที่รับจุดแล้วมันก็มาได้จ้ะจุดกัน ไอ้นั่นก็เอ๊ะโจ้แบบรู้
เหมือนกันจ้า เมื่อไง มาถึงก็กินกันก่อนนะคะทุกคน นี่มีแคบหมู ก็มีลาบ
ลูกค้าเวททุกหรือไม่ไม่รู้
<laughs> เลยกูด อร่อยนะ ฝีมือแม่
มันจบจะขึ้นจับจากบ้านจะขึ้นเดียวเลย มันจะจบ
นอนครั้งเดียวยาว
แต่ว่าข้างครับนี่ก็เกี่ยวลุง
แล้วก็
ตอนนี้เกี่ยวลุง
เดินตัก เฟอรี่ สั่งเดียวกันใช่ไหม
ที่ขอเดี๋ยวเรามาต้องคนเดียวนะ ลบเงินกับมาตอนมันหวายอยู่เติร์รับ
แต่มันไม่มีอยู่เดินใช่ไหมตรงนั้น ให้เรือก็อร่อยเลย น้องเอย่า อร่อยไหม พยักหน้าเร็ว ทำไมอยู่หน้าอยู่เหมือนลิงแบบนั้นอ่ะ
หน้าที่ยังพูดเลย
หน้าอยู่เหมือนลิงเลยจ้ะ
หน้าที่ยังพูดเลย
อร่อยเกิน อะไรนะ ไม่นะเจอย่าเพิ่งผูกคอ
นี่ตอนวิ่งมาได้ก็ว่าห้ามตัดเลี้ยงลูกหลานไว้นะ
อร่อย
จิตจิต
น้อยย่าเล่นน้ำแล้วเหรอ
ไอ้ย่าเดินเองนู่นนู่นนะเอ็มอัดวิดีโอเอาเดินเองนะเดินเองไปเลย
มา ได้มาเลย
อ้าวเดินให้นายเอ็มดูเก่งมากเก่งมาก
มาเร็วมาเร็วย่ามาดูเร็ว ย่ามานี่เร็ว
ไม่ได้อะมันใหญ่ไง
ย่ามานี่เร็ว
เอาไปเดินมาให้นายเอ็มดูดิว่าน้องเดินเองได้อ่ะ
มาเร็วมาเร็ว เดินมาเร็ว
มันเดินถึงนะยืนได้อ่ะยืนได้
ไหนย่าไหนย่า
เอาเอาว่ายน้ำไปว่ายน้ำไป
<laughs> เก่งจังเลย ไหนย่าไหนย่า ไป เอ้ยเก่งจังเล
บายบายทีบายบายก่อนบายบายก่อน
ย
นุ๊กบายบายทางนี้บายบาย
บ๊ายบายเก่งจังเลย
สนุกไหมคะ นุกไหมจ๊ะ
พูดดังๆเลยพูดดังๆให้เข้ากล้องด้วย
นุกไหมจ๊ะ นุกชอบไหมจ๊ะ ชอบนุกบอกนะเอ็มชอบไหมคะ
ชอบไหมคะ
จับจับ
อย่าไปที่ร้อนนะ หวานถือจี ว้า <laughs> เยี่ยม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  เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวกันนะ ทำอะไรกันนะ
ซื้อของจ้า
เดี๋ยวเราจะมาหาซื้อ ของไปทำกับข้าวกันตอนเย็นนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะว่าเราจะได้อะไรไปบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดที่
ข้อสอง
พี่ที่เขาเป็น <laughs> ซอยสองเลย พี่ที่เขาเป็นเจ้าของพูลวิลล่าเขาแนะนำมานะคะว่าตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบ ตลาดที่อาหารทะเลอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง <laughs> ไม่ใช่ตลาดซอยสองบ้านเรา
เชื่อไหนก่อนเดี๋ยวแล้วก็ เห็นไหม
อืม มะนาว20เลยจ้า ตรงนี้เขานึ่งให้แล้ว
ไม่มีเดี๋ยว
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบเขาขายของสดกันนะคะ แล้วก็จะมีพวกกุ้งหอยปูปลาอะไรแบบนี้นะ ไม่ได้อยากกิน หอยแมงภู่
ว่าในการมีไอ้นี่ไหม ว่าในการมีมึกไหม
ขอตามมึกสวยค่ะรอยเดียวนี่มาเป็นๆเลยลูกสดๆเลยนะลูกนะ
กิโลเท่าไหร่
เลยนะลูก
ร้อยกี่บาทครับ
อันนี้208ถ้าหนูเอา2 กิโลนะลดไปให้50 บาท
อืม
550เนื้อแน่นนะจ๊ะหนูนี่สดๆเลยจ้ะลูก ไข่ทุกไอ้ไม่มีไข่ลืมไปหมดแล้ว
<laughs>
ตัวผู้
เอาหอยก่อนหอยก่อนเห็นหอยแล้ว
ผู้นี่นะเนี่ยปู อันนี้ตัวนะ
เออใช่
ไอ้นุ่นไอ้
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาร้านนี้นะ
หรือว่าเดิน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 อะไรก่อนไหมเดินอะไรก่อน
เอาหอยไหม อ๋อเดินไปข้างหน้าก่อนเนาะ โอเคไป
เดี๋ยวว่า
ไปเดินไปข้างหน้าก่อนอีก
แต่ว่าไอ้นี่เราเป็นข้าวแต่นวลเป็นกุ้งที่แดงแดง
ใช่ น้องอยากกินกุ้งขาวแบบนั้นแหละ
ที่ว่าเยอะ
อืม ก็มาดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไรบ้าง ตอนนี้ที่เล็งไว้ก็มีหอยแมงภู่ร้านนั้นเมื่อกี้แล้วก็กุ้ง อันนี้ก็ได้นะกุ้ง ใช่ โอเคหมดไป แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปลาแล้วก็เดี๋ยวมาซื้อหมูนะคะ เอาหอยแมงภู่ร้านนู้นนะ
ตัวเดียว
มังคุดอะแกค่อยซื้อเพราะว่ามันหนัก
หรือว่าเขาจะหรือว่าจะเอาทางนั้นก็น่าจะ
อะไร มีด้วยเหรอหอยแมงภู่ร้าน
มีนั่นเดี๋ยวได้มี
กี่บาทอะ
ตามมา
เท่ากัน
เดี๋ยวว่าขนาดตัวกับหัวเนี่ย
ไปค่ะตัดสินใจไม่ได้ หอยอะ
เอาอันรวย ไปเลยเอารวยเลย
อืมได้
เอารวยเลยเหรอเอาไปทำไร
เอา นี่นะ
เอาไปทำไร
เดี๋ยว
นี่หมดเลยนะต่างเราเลย
เออเอา ซื้ออะไรอีก
ย่างหรือว่าที่เตรียมให้กู มันก็เอง
อืม
มันก็ปลาก่อน
กินในนู้นกินสด ยำ
ยำ ต้องเครื่องยำมี
ไม่ยำใส่มะนาวใส่อะไรแบบนี้ใส่มะนาวใส่พริก
เอา เอา
เอา อันนี้หอยอะไร
ไอ้นั่นน้อยสั่งลูกสั่ง
หอยสัง
หอยสังจ้า
อันนี้คือเท่ากัน
ไอ้นี่ส่งให้นี่ส่งเป็ดลูกเบ้า
เอาสองห้า
นับเลย
แอม
อันนี้จิ้มได้ไหมครับนี่
กินได้ร้อยลูก
เอาตัวเล็ก
มาเอาอันนี้
เบ้า
เอาสองห้านี่
จิ้มได้ไหม
น้ำจิ้มมัน
กิโลอะ
มันนิ้วจิ้มเลย
อ๋อได้เอาตามันไม่หนีบ
กิโลอะ
พี่สาวอะไรจ๊ะกูมาเป็นปิ้น
อย่าไปเล่นของเขาพอแล้ว
ไอ้นี่ส่งห้านี่ส่งแปดถ้าพี่สาวเอาวันเอา550ส่งโลลดให้ไปเลย50
กี่ตัวพี่โล
บาท เนี่ยไอ้550ส่งลงเอาตาเน้นๆถูกตัวเลยพี่เจ้าเออนี่ไอ้นี่250โล250
เอาสักสี่ตัวพอ
บาทจ้า
เออนั่นแหละได้แล้ว
ได้ไหมลูกเนี่ย
อันนี้ไส้นี่ก็ได้เอาครึ่งโลลูกหรือว่าโลหนึ่ง
ไอ้เกียร์โล
ไอ้นี่ครึ่งโลลูกเบา
เดี๋ยว
ตะกี้โลงาเส
ผมเลยไหม
อ่ะเพิ่มอีกก็ได้อ่ะเพิ่มให้ได้สักโลหนึ่งเหรอ
ให้โล่งนะ
เดี๋ยวว่าจะเดี๋ยว
มาแต่ปีสดๆเน้นๆเลยเอาไว้
ได้หมด
ไอ้โจ้แล้วไม่ใครกิน
ตั้งก็มี
ใครกินไหมแกกินไหม
ไหม ฉันกินนะ
เนี่ย
เออกินเอาไปใส่ไปเลยให้ได้โลนึง
จ้าเดี๋ยวพี่เลือกให้มาแน่นๆจ้าแน่นๆเลยเอาแต่ปีเศร้าแน่นเราประกันได้เลยปีนี้
เอาตัวแน่นๆหน่อย
เอานาให้ตวงไว้นะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
แถมแต่กันหลวว่าหลวคิดเลยลูก
ได้ได้ค่ะ คิดถึงมาก ตอนนี้เราก็ได้ปูม้าไปนะคะ
ได้
ได้ครบแล้วนะ
ได้แล้วของได้แล้ว
พอแล้วเนาะแล้วก็ไปซื้อพวกผักอะไรแบบนี้ ไป ตอนนี้เราก็ได้กุ้งไปแล้วนะคะได้หอยได้ปูแล้วก็เรามีปลาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาผัก เอาไปกินกันนะคะ
หมูฉับด้วย
อ้อหมูสับใช่ลืมหมูสับได้ยังไง
หมูฉับเสือแล้ว50
ไหนนั่นนะหมู
ไปเลยไปเลยเดินไปเลย
ไม่มี สับไหม
สับนั่นนะเขาบดอยู่นั่นมันมีที่บดแล้วเอาไหม
โอ้ยบอกเลยเอา 50
เออเอาไหมเอาสัก50 บาทพอ
มิดเอา
น้องไม่มีตังค์โอนได้เดี๋ยวน้องโอนให้
เดี๋ยวฉันโดนตามก่อนนะ
อ๋อไม่ได้ตังค์ทอนทีเหรอ
รีบเลย
คิดว่าได้แล้วค่ะ
จ๊ะเอ๋ Hi guys, my name is นกนกนะคะ
My name is
This my boyfriend.
ไม่
No no
your pet.
no no
Yeah, my pet.
no no
My pet.
ฉัน
This is my puddle.
ไม่เผ็ด
It's so cute, it's so cute.
It's okay.
โอเค
ใจเย็นนะพี่บ่าว
ทางนี้สวย
ร้อนชิบหายเลย
อือหือเด็ดพอดีนะ
It's okay
ไหนโชว์ดิโชว์ดิว่าเราได้อะไรมาบ้าง
อ่า
ได้แค่นี้
นี
ตังแมนแล้วได้แค่นี้
่
ฟังเลยฮะ
นี่
ตังใครคะตังพวกเรานี่แหละค่ะ
โอเคคะใช่
ไม่ได้ตังฉันนี่กูมากระเดวกระเดวเลย
กูกระเดวกระเดวอยู่เลยเหรอ
ใช่กูมา
เอาไปไปไปแล้วก็เอาหมูสับ
ตาก็ไม่ที่
เอ้าแล้วมึงมาทำไมนี่
แล้วไม่ให้
ไม่เลยดำเอามาให้แล้วนะ
พี่ก็สวยอ่ะ
สวยใช่ไหม
นี่ให้พี่ถ่ายให้ดีกว่า
เอา
เอาได้
วัด
แม่ค้า เอาหมูบด50 บาทค่ะ
ไม่ใช่ไหม
ได้
มาช่วยถือไหม
บอกว่าไม่จะต้องเอาเยอะ
ใช่ โอเค อันนี้เสร็จแล้วนะคะเราซื้อของกันเสร็จแล้ว
ได้ไหม
ได้
มีอะไรบ้าง มาดู
นี่ กับข้าวของเรานะคะแล้วก็น้ำสี อันนี้กับข้าว เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะทำกับข้าวเมนูอะไรนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำเมนูอะไรบ้าง แล้วก็คิดไว้คร่าวๆแล้วไป จิม
เอ็มนึกว่าจะตัดมือ
ร้อนดี
โจ้อย่าขึ้นไปลูก
ร้อนมากทุกคนทำไมอ่ะ
นี่ครับจริง
ดอกนี้ก็เหมือนที่รอ
ทำไมร้อนอ่ะ
กินได้มั้ย ยังไงนึกว่า
มันเป็นผงหมักย่างอ่ะ
จะมีตารางว่าจะพุ่งมักมูเนี่ยวะ
ผงหมักย่าง
ไอ้พวกอื่นตายไม่ต้องกินเลย
ไม่ใช่แค่ต้อง สวัสดีค่ะ
ทันทีทันที
ค่ะ
ทันที
กินพายไก่ไหมคะทุกคน
ทันทีเมื่อกี้พูดดินทาเพื่อนเขาอยู่
เปล่าค่ะหนูไม่เคยเล่นข้าวใครค่ะ
ไม่รับ
<laughs> ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปยัง ที่พักแล้วก็เริ่มทำกับข้าวกันเลยนะคะ
ไม่ครับตกปลาก่อน
ไม่ก็คือเริ่มแบบเตรียมของไว้แล้วก็ค่อยมาย่างกันตอนเย็นนะแล้วก็เดี๋ยวจะไปส่งโอโจ้ตกปลานะคะไป
เอาไปเล่นน้ำเหรอ
ดีกับปืนฉีดน้ำ
ตอนนี้เราก็มาเล่นน้ำกันแล้วนะคะเรากลับจาก ซื้อของเสร็จแล้วนะแล้วก็มาเล่นน้ำกันนะคะนี่ ไอตัวนี้มันมาชนอ่ะ ทุกคนนี่ อันนี้ก็คือห่วงยางที่ทาง
มาเลย
พูลวิลล่าเขามีให้นะคะ
มาเลยมาเลยมา มามา
เป็นห่วงยางที่ทางพูลวิลล่าเขามีให้นะคะนี่
มาเลยมาเลย
ข้างหลังก็เหมือนกันเนาะ
มาเลย
แล้วก็
มาเลยมาเลย
ข้างหลังนี้ก็เหมือนกันนะคะ
ที่โลเลย
นี่
มาลุงชุน
กระดานนี้ก็เหมือนกันนะคะนี่เขาก็มีให้นะคะแล้วก็มีชูชีพให้ด้วยนะ นี่ อันนั้นจะเป็นชูชีพอันเล็กนะคะ
โอเคต้องออกได้เลยแกต้องออก
เมื่อกี้น้องเอย่าใช้เนาะแล้วก็มีชูชีพอันใหญ่ด้วยแล้วก็มีเรือคายักด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงไหมแต่เดี๋ยวค่อยไปพากย์ทีหลังเนาะถ้าไปเปิดแล้วไม่ได้ยินเสียงนะคะ แล้วก็นู่น คนข้างบน พอเข้าไปนอนได้นะในห้องเย็นช่ำเลย เข้าไปเปิดแอร์ไว้ให้แล้ว
ก็ต้องดิ้น กันไป เสียงที่หวานสดใส
เรียก
เหมือนไก่ขัน ใครจะปั้นทำยา
ว่าพอจะลงเล่นน้ำกับเรา
น้อยยังคอยเวลา มาให้หนุ่มแบน
ลูก
สักดอก
คุณยายนะคะคุณยายก็นั่งร้องเพลงอยู่
หุยฮาหุย
ยายหันมาบ๊ายบายหน่อย
รอบนี้ดูท่าเวทีจะพัง
ยาย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มุมคาราโอเกะค่ะ เกิดมาเต้นกิน รำกินก็ต้อง กันไป เสียงที่หวานสดใส
เอาอีกเอาอีกขวางเส้นนาจีเลยขวางเส้นนาจีโอ้ย เอาอีกไอ้เอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีก พูดเลยพูดเลย
กองหน้า
น้ำ
เนี่ยกองหลังเอา
เอามาถ่ายมาถ่าย อันนี้นะคะเราจะทำกุ้งแช่น้ำปลากันนะคะ นี่เรามีกุ้งอยู่แล้วนะคะพี่อันทำกุ้งไว้ให้แล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้ให้นะคะนี่
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ใส่แก้วไวน์เข้าไปแล้วก็ <laughs> เต็มสูตรเลย
ใส่แก้วไวน์เหรอไม่เอามาเดี๋ยวเราเอามาราดลงในนี้นะคะ ย้ำร้านเลยใช่ไหมร้านเลยนะ เดี๋ยวว่าจะ
อันนี้คือทีมแม่ครัวของเรานะคะ มีทั้งแม่ครัวพ่อครัวใครอยากกินอะไรทำเอาเองนะคะเนี่ย
ทำเลย
นี่ใครอยากกินอะไรก็ทำเอาเอง
โอเคเดี๋ยวเราค่อยตักเวลากินแล้วก็เอามาจิ้มนะคะไม่ต้องราด
นี่ โอ้น่ากินมากเลย บีบมะนาวลงไปหน่อยนึง ให้กุ้งมันตัวแดงๆ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด
ไม่ได้ยินหรอก
แล้วก็ นี่เครื่องเคียง แล้วคอยดูเมนูต่อไปนะคะ
กดที่เดิม กดแช่ให้มันติดก่อน โยนแก๊สอะไรลงไป อ่ะ เมนูอะไรอีกคะ
ตำมั่วทะเลค่ะ
นี
นี่ค่ะมั่วทะเล่ตำมั่วทะเลค่ะ
ตำมั่วทะเลนะคะ ข้างในนี้ก็มีเครื่องน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ และ
ก้าน
ผักกาดขาว
ผักกาดขาว
แล้วก็
สับปะรด
สับปะรดนะคะ แล้วก็ปูม้า แล้วก็ปลาหมึกสด
ปลาหมึก ปูม้าสดๆน่ากินมากค่ะ
วู น่ากินมากทุกคน
ค่ะ
เดี๋ยว
แบบนี้ต้องให้แซ่บๆเผ็ดๆหน่อยนะคะ
อ๋อแซ่บๆเผ็ดๆนะคะนี่ฝีมือแม่นะคะ
แล้วมันก็
ถ้าพรุ่งนี้จุดๆก็คือแม่นะคะ
แซ่บๆเผ็ดๆแซ่บๆเผ็ดๆแล้วก็นัวๆค่ะ
<laughs> นัวๆนะคะ นี
จ้า
่ น่ากินมากๆชิมไหมชิมไหม
นี่ค่ะ นี่ค่ะมะเขือเทศสับปะรดเน้นๆน่ากิน่น่ากิน
นี
น่ากินมากค่ะ
น่ากินอ่ะ
ลองชิมดูก่อนสักก้านนะคะ
เอาเลยจ้า
โอ้ยติดดีปรีมาด้วยไม่ค่อยน่าจะไม่เข้าไหวค่ะ
<laughs> แล้วก็เคยเลือกก้านดีเหลือเกิน
แล้วก็ราดน้ำนะคะ เดี๋ยว
วิดน้ำนะคะ แล้วก็ราด
ก็กิน
เอาเลยจ้า อร่อยไหม
อร่อยค่ะนัว
อร่อยค่ะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวเผ็ดไหม
หวาน เค็มเผ็ดอร่อย
โอเค ครบทุกรสเลย ดีมาก
แบบมะนาว
เอา
เซนเซอร์ เห็นไหม ได้ไหม เห็นไหม
ไม่ติดแกอะ
ได้
อะไรวะ ขณะนี้นะคะทุกคนเป็นเวลา 23:24 น.นะคะ พวกเราได้ออกมาจาก ที่พักนะคะ เพื่อมาทำอะไรบางอย่างที่ทะเลนะคะ ทุกคนจะเป็นอะไร เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ ว่าพวกเรามาทำอะไรกันที่นี่นะ ดูมืดหมดเลยนี่ นี่ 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 ข้างหน้านี่คือเจเจส่องไฟให้อยู่นะคะ เดี๋ยวเจเจจะปิดไฟแล้ว เราไปดูกันค่ะ ไป Let's go ค่ะ และนี่ก็คือที่มานะคะ ก็คือน้องตัวข้างหลังนั้น <laughs> ไม่ใช่หยอกหยอก ก็คือน้องโจ้นะคะ น้องโจ้คนดีคนเดิมของเรานะคะ อยู่ดีไม่ว่าดีเอาเบ็ดมาทำไมไม่รู้ แล้วก็ลากเราออกมานะคะกำลังร้องเพลงสนุกสนาน ลากออกมา เพื่อมาตกปลาค่ะทุกคน นี่นะคะ คือตอนนี้เราดังที่สุดเลยอะ
เงียบเสียงอยู่ปะ
เราต้องเงียบนะคะ
เหลือปลาคันให้ดีนะ
นี่นะคะ นี่ก็คือเบ็ด
ไม่ตกได้ปลา
นี่คือคนส่องไฟ นี่คือคนมาทำไมสอน
มาเป็นเพื่อนคุณไงคะ
มาให้กำลังใจนะคะ ไม่มีใครทำเป็นยกเว้นโจ้นะคะ
ไม่เป็นอาการนะครับ
แต่ว่าระหว่างทางนะคะ มีคนมาเยอะมากนะ แล้วก็ เดินมาไกลมากเหมือนกันนะคะ เสียงก็จะหอบๆหน่อย ตรงนู้นก็จะเป็นตลิ่งนะคะ ทุกคน นู่น ตรงนู้นก็จะเป็นพวกแบบที่พักพูลวิลล่าอะไรแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ เขียวๆตรงนั้นก็คือเรือไดหมึกนะคะน่าจะใช่นะคะ
อยู่ใกล้ๆ
อย่ากินดิอย่าปิดดิ
ใกล้
อยู่ใกล้มากทุกคนแค่เอื้อม
โอเคอย่าไปฝั่งนี้ฝั่งไป
ส่องไฟส่องไฟป๊าป๊า
ฝั่งนี้ ไป
ลอง
อ่ะเดี๋ยวเรา
ลอง
ไม่มีอะไรข้างหลังเห็นแล้ว
อย่าไปดึงนะ
เห็นแล้วนะ มึง
ยกมันยกอยู่ฝั่งนี้
กูไม่ใช่เอย่ากูโตแล้ว
อย่าไปอยู่ฝั่งนี้
อ่ะ
ที่เจตีอยู่นี่
เดี๋ยวดูโอโจ้ซัดเบ็ดนะคะ เขาเรียกว่าซัดเบ็ดใช่ไหม
อย่าอยู่เนี่ยเบ็ด
เอา
เล่กำลังมันถึงนะมันถึงนะ
เอา
นี่
ไอเจโดนกูก็โดนอะเอา
เราต้องก้มก่อนเพราะว่า
ยับมายับไปอยู่ฝั่ง
เออ พอนี่
โอ้งั้นกูกลับบ้านแล้ว นี่ไม่เห็นเฮียอะไรเลย
หนัวตุ้มแล้ว
แต่ได้ยินเสียงดังตุ่มนะคะ
ตุ๋ม ตุ๋ม
อ่ะ เมื่อทุกอย่างเข้าที่ก็กลับไปหามันได้นะคะ
นะ
แค่นี้เหรอปลาซาบะเหรอ
สัมภาษณ์
แต่คนนั่งได้ครับ
อ๋อ สัมภาษณ์นะคะ เอานุกนุก สัมภาษณ์เลย นุกนุกสัมภาษณ์สิแก
คุณพี่คะ
อะไรครับ
คุณพี่โจ้คะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
คุณรู้สึกยังไงคะที่ได้มาตกเบ็ดที่นี่
ฟินนะคะตกเบ็ดนะคะ คุณตกเบ็ดด้วยเหรอคะโอโจ
ตกเป็ดเอ้ยตก
ตกเบ็ดไม่ใช่ตกเป็ด
ขี้ขยี้
อะไรเกินแล้วนะครับ
ไม่ใช่ ตกเป็ดเหมือนเฮเดไง
อ๋อ
ไอ้
เฮเดตกเป็ด
ใช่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 
จวนมึง
ไปหวงไปหวง
เมื่อ นั่นแหละ
คนนี้มาทำไมคะคุณนั่งบัวล้านอยู่ตรงนี้
คุณคะ คุณมาทำไมคะ
วันหลอกค่ะ
จริงเหรอคะ
อย่า
แล้วคุณโอโจ้มาทำไมคะ
ค่ะ
อันนี้คือเรามาสุดสะพานแล้วนะคะ มันเดินไปได้อีกแหละนี่เขาเดินไปนะแต่เราไม่กล้าไปแล้วกลัวแบบเดินเดินแล้วตุ้มลงไปนะคะ
ตุ้ม
เหมือนอะไรรู้ไหม
ขนาดกูไม่มีออกซิเจนอ่ะ
ขี่
อืมอย่าพูดไป
ดู ดูกันดูกัน
ไม่ขยี้
นั่งเล่นเกมนั่งเล่นเกมก่อนไม่ต้อง
ด้วยใจใจฟ้า
นั่งเล่นเกมก่อนนานครับนาน
ไม่มีเบ็ดแล้วค่ะ
ฉันมีผู้วิ่ง
โอเคทุกคน เดี๋ยวเราก็จะนั่ง
เอาสายมาไหม
เอามาครับ
รอนะคะ
อ๋อไม่ใช่ว่ามาเอาแต่ power bank
ถ้าเราตัดจบไปเลยตรงนี้แสดงว่า ไม่มีอะไรในกอไผ่นะคะทุกคนเฮ้ย ฉันเห็นเหมือนมันขยับอ่ะ
ไหนแฟนไหน
อันเนี้ยอันแรกอะ
เอาแป๊บนึง
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเห็นเหมือนมันขยับอาจจะมีอะไรก็เป็นได้
ได้
แป๊บนึงให้มาตุกะเอาตุกะ
เออไตคะ
อะไร
ไตเตอร์คะ
เฮ้ยจริงอ๋อมึงขยับอีโจ้
ไต
มา
ไต
ว่าไงครับ
อย่าทำ
เออคุณคิดว่าจะได้ปลาไหมคะคืนนี้
ไม่รู้
ไต
ก็คือไอ้สาวเลย
ไตต้อง
มา
มีความมั่นใจสิคะ
อย่าดำเลยต้องไว้
เราควรจะเอาเสือมานอนนะน้อง
วีน ไม่น่าป่ายตรงคนนี้มาเลย
ก็จริงนะ เอ้า
กูบอกแล้วให้กูร้องเพลงอยู่ที่บ้าน <laughs> มึงไม่เชื่อ
เอออยู่นู่นก็ลำบากใจป้านุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรคะมีอะไรคะมีอะไรคะทุกคนโทษนะคะไม่รู้มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
เบ็ดตึงเหรอ
อุ้ยจริงค่ะจริงค่ะ
นี่ต่ออยู่ทีม
เฮ้ย
จริงค่ะเบ็ดตึงมากนะคะ ไม่ว่าไป
ไม่เดี๋ยวต่ออยู่ทีม
เบ็ดไม่ตึงแต่โอโจ้ตึง
ไม่ไอเจไปแทงมันหรือเปล่า
ไม่ไม่
เบ็ดไม่ตึงแต่โอโจ้ตึงมาก
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะตัดแค่นี้นะคะ ถ้ามีต่อก็คือมีต่อถ้าไม่มีต่อก็คือไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าจบ